คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเรื่องของนโยบายโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าจะเจอล็อกอีกแล้วครับเป็นล็อกอีกชั้นอีกหนึ่งล็อกเพราะว่าล่าสุดนะครับคณะกรรมการเงินดิจิทัลนั้นต้องมีการเลื่อนประชุมออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องรอหนังสือจากปปช.ที่มีข่าวว่าจะมีการส่งหนังสือเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งหน่วยงาน ส่วนล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านก็อยู่ที่สวิสนะครับเพื่อไปร่วมประชุม World Economic Forum ครับ
ครึ่งกิโลขาย อันนี้ครึ่งกิโลข้าวหอมมะลิครึ่งกิโลขายประมาณร้อยหกสิบบาท นะครับ แพงมากมีทั้งกะทิมีทั้งเครื่องแกงและเครื่องแกงถุงละประมาณ ประมาณร้อยยี่สิบบาทนะครับตรงนี้นะครับมีหลายอย่างมากเลย นะครับ ก็น่าชื่นใจนะครับของไทยมาแล้วขายได้ดี
นี่คือบรรยากาศที่ Supermarket แห่งหนึ่งนะครับที่นครซูริกสมาพันธรัฐสวิสครับที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปเดินสำรวจตลาดสินค้าไทยครับหลังจากที่ไปเตรียมการประชุม World Economic Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไปพบว่ามีผลิตภัณฑ์ไทยนี่หลายอย่างครับเป็นที่นิยมแล้วก็ขายได้ในราคาสูงนะครับอย่างเช่นเครื่องปรุงรสข้าวสารและก็น้ำมะพร้าวนะครับ โดยท่านนายกบอกว่ารัฐบาลนั้นจะพยายามขยายตลาดสินค้าไทยโดยจัดหาสินค้าไทยส่งออกไปยังสมาพันธรัฐสวิสเพิ่มขึ้นครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของไทย